สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรับ Capcut Pro ฟรี 7 วัน แล้วก็สามารถเพิ่มได้จนถึง 70 วันครับ
แต่มีเงื่อนไขว่าเครื่องคุณต้องไม่เคยลง Capcut Pro มาก่อน ลง CapCut ธรรมดาได้แต่เป็น Capcut Pro ไม่ได้นะครับ
เริ่มด้วยเข้าไปตามลิงก์ Invitation จากเพื่อนหรือจากใน description ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็คือพอกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มการดาวน์โหลด เป็นตัว CapCut Invitation นะครับ ให้เราลงจากตัวนี้นะ หลังจากที่ลงเสร็จแล้วก็ให้เรากดยอมรับ เสร็จแล้วให้เรากดอัปเดตต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการดูเราก็ปิดได้เลยนะ ต่อมาให้เราล็อกอิน CapCut นะครับ จะใช้ตัวไหนล็อกอินก็ได้นะ ของผมจะใช้เป็น Google โอเค หลังจากที่ล็อกอินแล้วก็ใส่วันเกิดเข้าไป หลังจากที่เราใส่ปีเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บตัว invite ของเรานะครับ แล้วก็ไป copy code ตรงนี้มา หลังจากนั้นให้เรากดใส่โค้ดนะครับ มันจะมีคำว่า get CapCut Pro อยู่ถูกไหมครับ ถ้าเรากดไปตรงนี้มันจะให้เราจ่ายตังค์ใช่ไหมฉะนั้นให้เอามันจะมีปุ่มซ่อนอยู่ครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาประมาณนี้กลางๆแถวๆนี้ กดเข้าไป นี่มันจะขึ้น ให้เราใส่โค้ด ระวังดีๆนะครับ ถ้าเรามาขวาสุดเงี้ย มันก็จะไปจ่ายตังค์ถูกไหมนี่มันต้องแบบเนี่ยอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยครับแถวๆนี้ปุ๊บเข้าไป มีที่ให้เราใส่โค้ดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยปุ๊บอันนี้มันจะขึ้นว่าผมไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เป็นต้องเป็นเครื่องที่ไม่เคยได้รับโปรมาก่อนนะครับ เครื่องผมเคยได้ CapCut Pro มาแล้วตอนนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับให้เรากลับมาที่หน้าเดิมนะครับ แล้วเราก็ copy invitation code link เหมือนเดิม แล้วเราก็ลองใส่เข้าไปนะครับ จุดนี้ CapCut Pro แล้วก็เลื่อนหลังนิดนึงกดเข้าไปก็จะมีที่ใส่ลิงก์ขึ้นมาให้ แล้วก็ใส่ที่ใส่โค้ดมาให้แล้วใส่เข้าไปปุ๊บ get CapCut Pro เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วว่าเป็น 7 วันสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มวันก็ให้กดตรงนี้ครับ invite friend เสร็จแล้วให้เรากด copy link เข้าไป แล้วก็เอาลิงก์อันนี้ไปให้เพื่อน หรือว่าแปะไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะ เผื่อจะได้คนอื่นใช้ เพราะว่ามันคนหนึ่งคนเนี่ยมันใช้ได้สูงสุดแค่ 70 วันก็คือมันชวนเพื่อนได้สูงสุดแค่ 10 คน หน้าตาของลิงก์พอเรากดเข้าไป มันก็จะเข้ามาเป็นประมาณนี้ จะเข้ามาเหมือนกัน สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือ invitation link invitation code ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรับ CapCut Pro ฟรี 7 วันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณสามารถกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ